อานาโควิดเพวิชอทากาจากาดอดาตาวิทยาทางาคืออตุขะเคกาเตฟาจอวีอลอทะติเกนาสิแม่ จะได้คือวีออยาแลงาคือไทยมีเกออคโลติญาแกติญีอานาโควิดแปดาเวติหมูปุติหมูอสอสกาติมาตะลาเทวิโย เลเลกาลีอานาโควิดแปดาเวอหมูมาจาเวคลัสเตอร์โกเว จะขอมาโกโรงงานอุตสาหกรรมขอมาโกกากาจากืออมูเชกืออตีอคโลอมูโลอานาโควิดเตแปดะไกเว อติชเดผาอคโลลีติญาแกติญกาติมาตะลาเทวิโย งาคือเลออานาโควิดติชกอเพวิชอทากาจากาดอดะตาวิทยาทางาคืออโตงาคือ ติกาเชเลติชอนีอานาเปกาเวลามาเปกาเวลาวิติผาทากาลอนีจอวิโยจิแมมคาเคกาติจอเลโกโกเลซกืออาชุยอขยอติบอยเปซเจ คเตเลนี่คือวิซกือบอยอคโลกายีมีเอจอเวมูฮอตอมูฮอโลเตเลมูชาติผาเลกาเวบอยอคโลงาคือเชเจ นี่ยาเตยาลอโกเลงาคือมอเตแกตาปอเยเจแม่เลอาชุยอมอยอ มอแปตอลาเลเยเจเลคเตเลดะเกตุเวอเจเตผาคเดเตหะซาเยเจแม่ ปุตาเลเสยาเตยาลอโกอานาโควิฟาเวคัสงาคือกาเยจอเวเล เจลแอลกอฮอล์เตผาออโตฮอนาเชนาเตตุเวนาเชยาแกไอเตผาอาเลอือเกลือเลชเตผากากูเตตาจอเวเจแม่ เปื้อโกอเจเตเจลอโกเลงาคืออ่าเยตุเวอคือคานาเชบอเตผาเตยาเลเลกาดาเกตุเวอเจเตผาคาเดเตเลเยปืเวทั้งขยะเตเจเลเลกาเลทั่วคโลคาเดแปกือ ดาเกตุคาเดเตซอเชจิแม่ เลลีนอฮืออตุเลอติชออนนีเวอยาอคโลเลงาฮืออตุฮอนาเชนาญูกชูขอคอนาซาวอหาซาเชเมสเนเตเล หมอกอหาเต จามาเมปุปุเอเตเลนะข้ออปิมาญุญวมาฮอปุปุเอเตเลอุโกนาฮอนาเชนาอูปีนาจะเกเตนาลาโกไว้ชอเวอยาอคโลมอสลากูเกโลหะจาเตนีเจแมเลอานาโควิทะหะกาจาเตนีเวโย ดาดาวิอโบจอเวอลอชเตพานอฮือ อ่า是台嘎维洛古列 Facebook Fanpage YouTube และเว็บไซต์ศูนย์อนามัยกลุ่มชาติพันธุ์ชายขอบและแรงงานข้ามชาติโกเว จะได้พาอคโลลุเอและเลนหัวลอติพาจานีจานาแพวิโยแต่ก็แลอวิอเนียละหุยาติพาทะจะเกชิลาวิโย